สวนดอกไม้ตอนคอนเสิร์ตหนู
แล้วหนูเจ้า
คอนเสิร์ตหนูยิ่งใหญ่ก็ต้องนี่ ดอกไม้ก็ต้องยิ่งใหญ่ด้วย
ไม่ มันใหญ่มันก็ดีแต่ว่าหนูเอากลับไงเนี่ย อยากลงไปนอนในนี้
Congrats ครับ
ขอบคุณครับ
เย้
คือหอมสวนเลยปะเนี่ย
สวนดอกไม้ตอนคอนเสิร์ตหนูคอนเสิร์ตหนูยิ่งใหญ่ก็ต้องนี่
แล้วหนูเจ้า
ดอกไม้ก็ต้องยิ่งใหญ่ด้วย
ไม่ มันใหญ่มันก็ดีแต่ว่าหนูเอากลับไงเนี่ย เอากลับไว้ตรงไหน
มาขอโทษครับฝากด้วยฮะมีรถสองคันนะ
ใหญ่มาก
เก่งมากครับผมสำหรับวันนี้
ขอบคุณครับ
เอาพลังมาให้หนู
หนูเอากลับไงเนี่ยใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าใหญ่มากใหญ่มากเลย อยากลงไปนอนในนี้
Congrats ครับ
ขอบคุณครับ
เย้